มาแล้วครับมาแล้วครับรถขายน่องไก่เนื้อไก่โตไข่เครื่องในไก่
ไก่สามสายพันธุ์
มาฮอดบ้านฮอดเฮียนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ
ตัวละร้อยสามสิบ ฮะ
มาแล้วครับมาแล้วครับมากันใหม่ๆมาเลือกมาเบิ่งกันก่อนครับ
ดูไหม ดูไหม
ไก่เนื้อไก่
อ่ะ
คือเลือกหาไว้เฮ็ดอาหาร
ถ้าหากดูคลิปนี้กดไลค์กดแชร์และกดซับสไครบ์
ต้มย่างปิ้งทอด สุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับ ขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับ
และกดติดตาม ให้ช่องลุงพันธ์ออนทัวร์ด้วยนะครับ
ขอเชิญครับอยากได้น่องไก่
เพื่อทำคลิปต่อไป
ปีกไก่โครงไก่ เนื้อไก่ตับไก่ไตไก่โตไก่เครื่องในไก่
สวัสดีตอนเช้านี้
สดสะอาดมากกันใหม่ๆอยากได้ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการเข้าได้เลยครับ
ลุงพันธ์ออนทัวร์ มาขายไก่เช้านี้ ขายแข่งกับฝนครับ
พ่อแม่น้องมีกันละไปน้องกับข้าวกับน้ำ
หน้าฝน เราต้อง
มาแล้วครับมากันใหม่ๆมาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่ข้าวไก่ตีนไก่ของสดๆมากันใหม่ๆพ่อแม่น้องเชิญครับเลือกซื้อไก่ปีกไก่โครงไก่เนื้อไก่ตับไก่ไตไก่โตไก่เครื่องในไก่สดสะอาดมากกันใหม่ๆอยากได้ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการเข้าได้เลยครับ
รีบครับ นะครับ
พ่อแม่น้องมีกันละไปน้องกับข้าวกับน้ำมื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่ข้าวไก่ตีนไก่โตไก่เครื่องในไก่เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่ข้าวไก่ตีนไก่โตไก่เครื่องในไก่ของเฮามากกันใหม่ๆสดสดสดสะอาดถูกหลักอนามัยครับ พ่อแม่น้องอยากได้ยกมือโบกวักมือเรียกเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับมื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับมาแล้วครับมาแล้วครับรถขายน่องไก่เนื้อไก่โตไข่เครื่องในไก่มาฮอดบ้านฮอดเฮียนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ
บ่าวหนองบัวยังรอขอฟื้นฟู
ครับอยากได้น่องไก่ปีกไก่โครงไก่
เออผัดกะเพราแซ่บอยู่ตัวนี้
เนื้อไก่ตับไก่ไตไก่โตไก่เครื่องในไก่สดสะอาดมากกันใหม่ๆอยากได้ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการมากันใหม่ๆมาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่ข้าวไก่ตีนไก่ของสดๆมากันใหม่ๆ ครับ
เลือดสองก้อน
เลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหารต้มย่างปิ้งทอด สุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับ ขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับ ขอเชิญครับอยากได้น่องไก่ปีกไก่โครงไก่เนื้อไก่ตับไก่ไตไก่โตไก่เครื่องในไก่สดสะอาดมากกันใหม่ๆอยากได้ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ
เลือด สองก้อน
พ่อแม่น้องมีกันแล้วไปน้องกับข้าวกับน้ำมื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่
อ๋อ
เครื่องในไก่ของเฮามากันใหม่ๆสดสดสดสะอาดถูกหลักอนามัยครับ พ่อแม่น้องอยากได้ยกมือโบกวักมือเรียก เรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับมื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงไก่ไส้ไก่โตไก่เครื่องในไก่สดสะอาดมากกันใหม่ๆอยากได้ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ พ่อแม่น้องมีกันละไปน้องกับข้าวกับน้ำมื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่ร่วมไก่ตับไก่ไตไก่เข่าไก่ปีกไก่โตไก่เครื่องในไก่ของเฮามากันของเฮาได้เลยครับมื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับ
ตรง
มาแล้วครับมาแล้วครับรถขายน่องไก่เนื้อไก่โตไก่เครื่องในไก่
เพื่อนบ้านเกิดเอาเองไหม
เรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับมื้อ
อืม
พ่อบ่มี
นี้ขายกันในราคาบ่แพงครับ
พ่อน้อยน้อยน้อย พ่อน้อย
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
น่องน้อย
รถขายน่องไก่เนื้อไก่โตไข่เครื่องในไก่มาหอดบ้านหอดเฮียนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ
เองอยู่นะมัน ยาน่ะ เพราะว่าเป็นฮอดหมาก
อ้าว
ตามมันจังอัน
น่องน่อง
มากันใหม่ๆพ่อแม่น้องเชิญครับ เลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหารต้มย่างปิ้งทอด สุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับ ขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับ ขอเชิญครับอยากได้ไก่เครื่องในไก่สดสะอาดมากันใหม่ๆอยากได้ ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเฮาอาหารต้มย่างปิ้งทอดสุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับ ขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับ ขอเชิญครับอยาก มาแล้วครับมาแล้วครับมากันใหม่ๆมากันใหม่ๆอยากได้ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเขาได้เลยก่อนครับน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่ข้าวไก่ตีนไก่ของสดๆมากันใหม่ๆพ่อแม่น้องเชิญครับเลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหาร
กินนี่ละ
ต้มย่างปิ้งทอด
เนี่ยนะโอ๊ตย่างเดียว
สุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับขอเชิญครับอยากได้น่องไก่ปีกไก่โครงไก่มาแล้วครับรถขายน่องไก่เนื้อไก่โตไข่เครื่องในไก่มาหอดบ้านหอดเฮียนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ
คือมาคักเสร็จ
สดสะอาดถูกหลักอนามัยครับ พ่อแม่น้องอยากได้ยกมือโบกบัตรมือเรียกเรียกรถหน่วยบริการของเขาได้เลยครับมื้อนี้ขายกันในราคาพ่อแม่น้องนี่กันแล้วไปน้องกับเขากับน้ำมื้อนี้หน่วยบริการของเขาได้มาขายพวกน่องไก่เนื้อไก่ น่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่ข้าวไก่ตีนไก่
เนี่ยเนี่ยมันมันออมได้
ของสดๆมากันใหม่ๆพ่อแม่น้องเชิญครับเลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหาร
ทอดได้คือกันตอนนี้ สามสิบห้าบาท
ต้มย่างปิ้งทอดสุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยเครื่องในไก่มาหอดบ้านหอดเฮียนพ่อแม่น้องกันนะครับ
จะลองเอาตัวนี้
ไตไต
มาแล้วครับมาแล้วครับมากันใหม่ๆมาเลือกมาเบิ่งกันสักก่อนครับน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่ข้าวไก่ตีนไก่
นั่นเดียว เอามากระปนกันได้ได้ล่ะ อ่อนกับว่าใช่ไหม
ของสดๆมากันใหม่ๆพ่อแม่น้องเชิญครับเลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหารต้มย่างปิ้งทอดโบกบักมือเรียกเรียกรถหน่วยบริการของเขาได้เลยครับมื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับ
เป็นหนึ่งกระแทบเด้อ ตัวเนี่ย กว่าจะได้สมบูรณ์จังซี่นี่เหรอ
มาแล้วครับมาแล้วครับรถขายน่องไก่เนื้อไก่โตไข่เครื่องในไก่มาหอดบ้านหอดเฮียนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ ได้เลยครับ พ่อแม่น้องมีกันละไปน้องกับเขาวกับน้ำมื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขึ้นครับ พ่อแม่น้องมีกันละไปน้องกับเขาวกับน้ำมื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่ข้าวไก่ตีนไก่โตไก่เครื่องในไก่ของเฮามากันใหม่ๆสดสดสดสะอาดถูกหลักอนามัยครับ พ่อแม่น้องอยากได้ยกมือโบกสะอาดมากกันใหม่ๆอยากได้ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเขาได้เลยครับ พ่อแม่น้องมีกันละไปน้องกับข้าวกับน้ำมื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่ข้าวไก่ตีนไก่โตไก่เครื่องในไก่ของเฮาใหม่
อืม
เห็นคนบ่ได้กินดอกมันตายแล้ว
ๆสดสด สดสะอาดถูกหลักอนามัยครับ
นี่นี่ใบที่สามของมื้อนี่
พ่อแม่น้องอยากได้
ใบที่สามของมื้ออันยังหน่อย
ยกมือโบกวักมือเรียก
อัน ขนาดว่ามีเด็กน้อยเด้
เรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับมื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ
ใบที่สามของมื้อ หนูชุบแป้งทอดแซ่บคือหยัง
รถขายน่องไก่เนื้อไก่โตไข่เครื่องในไก่มาหอดบ้านหอดเฮียนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ
เอ็นไก่น่ะชุบแป้งทอดแซ่บคือหยัง
มากันใหม่ๆสดสด
งวดบางนั้นกับคุยไส้อ้อยเนี่ยมีแต่ถุง
สดสะอาด หลักอนามัยครับ
เอามา
พ่อแม่น้องอยากได้ยกมือโบกวักมือเรียก เรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ
เอายังพันได้ใส่เก็บ เขาแม่เห็นบ่
สดสดเอามาใหม่ๆ
มื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับ
ว่าเขาไม่ไว้แล้ว
มาแล้วครับ มาแล้วครับ รถขายน่องไก่เนื้อไก่โตไข่
ลูกว่าจังใดแม่อยากหมูกระทะ
เครื่องในไก่มาหอดบ้านหอดเฮียนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ
เอาอย่างว่า เอาอันนี้จากอัน อันนั้นมันอย่างมันสุดๆหนังมันสิ
หนังหนังหนัง
อย่างอีกว่ามันเป็นร้อย
เอาอะไรอีก
ตั้งแต่วันที่สิบเก้าเท่าวันนี้
มาแล้วครับมาแล้วครับ มากันใหม่ๆมาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับ
กัน บักใดให้เงินเอาแม่มันเบิดมา
น่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่
จะไปหาจังได
ตับไก่ไตไก่ข้าวไก่ตีนไก่
บ่มีผัวกันยังใคร
ของสดๆมากันใหม่ๆพ่อแม่น้องเชิญครับ
ไม่สิมันพาเห็ด
เลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหาร ต้มย่างปิ้งทอด
เอาบักใดขี้เหนียวก็อย่าเอาตัวเนาะ
สุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับ ขอเชิญครับพ่อแม่อยากได้ยกมือโบกวักมือเรียก เรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับมื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ รถขายน่องไก่เนื้อไก่โตไข่เครื่องในไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่ข้าวไก่ตีนไก่ ของสดๆมากันใหม่ๆพ่อแม่น้องเชิญครับ เลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหาร ต้มย่างปิ้งทอด สุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับ ขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับ ขอเชิญครับอยากได้น่องไก่
มันสิได้ท้าไหมอยู่มันนั่น
ปีกไก่โครงไก่เนื้อไก่ตับไก่ไตไก่โตไก่เครื่องในไก่สดสะอาดมากกันใหม่ๆอยากได้ ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเราได้เลยครับ พ่อแม่น้องมีกันละไปน้องกับข้าวกับน้ำมื่อนี้หน่วยบริพ่อแม่น้องอยากได้ยกมือโบกวักมือเรียก เรียกรถหน่วยบริการของเราได้เลยครับมื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ รถขายน่องไก่เนื้อไก่โตไข่เครื่องในไก่มาหอดบ้านหอดเฮียนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ
บ่มีหาใส่ก็บ่มี
ขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับ ขอเชิญครับอยากได้น่องไก่ปีกไก่โครงไก่เนื้อไก่ตับไก่ไตไก่โตไก่เครื่องในไก่สดสะอาดมากกันใหม่ๆอยากได้ ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเราได้เลยครับ พ่อแม่
น่ะ
ป้าดอัน
แห้งแห้งกินอันอัน ผักเกษตรแก้ดีแล้วก็กินอัน
ผักเกษตร
น้ำไม่ส้มน้ำไม่อันนั้นแม่
อันนี้
คุณผักไหม
เอาห้าสิบบาทด้วยกันนี่ น่อง
ห้าสิบอันนี้ห้าสิบ
เออ
ไก่สามสายพันธุ์
เยี่ยนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ
ตัวละร้อยสามสิบ ฮะ
ช่องยูทูบไทยยูทูบ
คนลงยูทูบ
มาแล้วครับ ตัวนี้ลงยูทูบ
ดูไหมดูไหม อ่ะ
อยากได้น่องไก่ปีกไก่โครงไก่
สำหรับคลิปนี้ลุงพันออนทัวร์ขอจบเพียงแค่นี้ สำหรับวันนี้
กินอะไร
สำหรับวันนี้ก็ได้
อยากได้อย่าง
แปดพันห้าร้อย บาทสำหรับวันนี้ ก็หมานอยู่ครับ ขายไปเรื่อยๆ
แห้งแห้งกินอันอัน ผักเกษตรแก้ดีแล้วก็กินอัน
สำหรับคลิปนี้ลุงพันออนทัวร์ขอจบเพียงแค่นี้ คลิปหน้า ค่อยมาพบกันขายไก่ ว่าจะ ไปขายบ้านไหนสำหรับบ้านนี้ก็ บ้านโคกสนั่น ครับ บ้านโคกสนั่น อาจจะติดกับเขาหน่อย ก็พอขายได้ครับ สำหรับคลิปนี้
อยากได้อย่าง
ขอคำว่าสวัสดีครับ
มื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวก